เราไก่เราไก่เราไก่นายแบบว่า
Team match. Let's go.
นายต้องแบกแล้วอ่ะเราไก่อะ
Blue.
อืม ไม่ได้ปรับอารีนาด้วยดิปัญหาตอนเนี้ย
First point for the red team!
ไม่ทันใดโดนซะแล้ว
เกิดมาก็ฆ่าเขาได้เลยสองตัว
เห็นเลย
เอายิงมาแต่ไหนยิงมาแต่ไหน
จริงๆโหดเหลือเกินนะฮัลโหล
Target down!
ฆ่าผมไปคนหนึ่ง แต่บางทีตัวนี้รหัสใหม่ ไม่ได้ปรับอารีนาเว้ย
เฮ้ยกดเข้าแบบพี่ทำไม
Dead! Cover me!
ไม่ได้ปรับอารีนาตอนนี้
ก็เข้าไปในการตั้งค่าสิก็เข้าไปในไออารีนามันมีปั๊บอยู่
คือ เดี๋ยวเล่นตานี่ก่อนแล้วค่อยปรับอย่างได้ อืม
Target killing spree for the red team!
ทำการให้ดีเดี๋ยวปรับก่อน
ไปอยู่ในบ้านนะ
Dead! No mercy! Cover me!
โหแม็กหมด แล้วก็ไปนอน หน้าจูบกันอย่างนั้นนะ
Reloading!
นอนกองเลือด
เพื่อนต้องแบกแล้วแหละ
ตัวเองไม่ได้เล่นตอนนี้เนี่ย มือมันจะขึ้นหรือกากเลี้ยงดูเนี่ย
เฮ้ย
นี่คือ
กูยิงได้กับเขาไม่ได้กูถามจริง
เรียบร้อยแล้ว 14นิ้วเนี่ย
Clear!
อีกนี่หว่า
Cover me!
ค่าขอค่า
Dead!
คืนแบบ
สวยเพื่อนเฮ้ย
คืนแบบ sniper
Enemy down!
เฮ้ยเพื่อนโหดจัด เราต้องทำอะไรเลยกู เฮ้ย
เดี๋ยวเป็น sniper ให้เดี๋ยวเป็น sniper ให้ เดี๋ยว
The blue team is in the lead.
เพื่อน
Dead!
ห่างหาย
อุ้ย
เฮ้ยผม เดี๋ยวเป็น sniper ให้ผมเลย
Target down!
อุ้ย
Reloading!
มันตึงจัด เพื่อนบอกไม่ได้ดึงแต่มันตึง
Clear!
เอง
Cover me!
ไม่ใช่ครับตัวนี้
Killing spree for the blue team!
เฮ้ยโดนเฉยโดนเฉย
เฮ้ย
คือ skill ผมไม่มี
โหเกือบตาย
Expired!
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมันสอง
เฮ้ย
Killing spree for the blue team!
เกือบ แตก
โดนหลอก
แตกเฮ้ย เกือบแตกเหมือนกัน
โชว์หนึ่งโชว์ตึงไป อุ้ย ไม่เขียวร่วง
ถึงนี่โ
Reloading!
อุ้ยแม่ร่วง
ดน
No mercy! Cover me! Dead! Reloading!
ไม่ได้เล่นนานฝีมือไก่
Clear! Cover me!
อุ้ย
Great! You're about to win!
อุ้ย
The red team doesn't have a lot of time left.
ครับผมเฉย
Expired!
โหสองทาง
Killing spree for the blue team!
ยิงแหลกแจกกระสุนปะเนี่ย
คิวแค่ตัวเดียวเว้ยไก่กว่าเพื่อนเลย
Killing spree for the blue team!
Blue team
เฮ้ยกำลัง
เฮ้ย
victory!
เล็งเลย
กูเป็นตัวยิงตัวสุดท้ายเฉยเลยไอ้เหี้ย งงเย็ดเพื่อ
ไหนว่า
อ่า PR พี่สมศรีแบกชัว
ผมสี
ตึงจับ19 คิว
หนึ่งคิวอะครับโทษทีหนึ่งคิวอะครับ โคตรตึงเลย ฝีมือไก่